สวัสดีครับ ผมแพนสรุตนะครับ ตอนนี้ก็ทำ YouTube อยู่นะครับ เป็นยูทูบเบอร์อยู่ที่ช่อง Prepan แล้วก็เป็นพิธีกรอยู่ที่ช่องแบไต๋นะครับสำหรับ Prepan เนี่ยก็จะเป็นแบบ Tech Review นะครับ เริ่มจากการรีวิวแบบสินค้า Apple พวก iPhone iPad นะครับ แล้วตอนนี้ช่องผมมีสปอนเซอร์เข้าแล้วครับ ก็คือจะมีจอของ Samsung นะครับ ชื่อรุ่นว่า Samsung M8 ถ้าเกิดคลิปนี้ได้ลงก่อนหรือหลังยังไงเนี่ย ก็ฝากเข้าไปดูในช่อง Prepan หน่อย แล้วก็อย่างที่บอกว่าเป็นพิธีกรอยู่ช่องแบไต๋เนี่ย ก็จะเป็นช่องที่นำโดยพี่หนุ่ยพงศ์สุขนะครับ ก็จะรีวิวสินค้า IT เหมือนกัน จะเป็นพวกโทรศัพท์แท็บเล็ตต่างๆ แล้วก็พวกโน้ตบุ๊กนะครับ ยังไงก็ฝากไปกด subscribe ให้ช่องแบไต๋ด้วยนะครับ ถ้าเกิดถามว่าแพนรู้จักกับ Nanlite ได้ยังไงเนี่ยก็ต้องแบบย้อนกลับไปสักเมื่อ 2 ปีที่แล้วนะครับที่เพิ่งเริ่มทำ YouTube เริ่มทำ production ใหม่ๆนะครับตอนนั้นเนี่ยก็มี pain point นิดนึงครับกับการที่เราซื้อไฟจาก Shopee Lazada อะไรพวกนี้นะครับแพนอาจจะต้องมานั่งแก้สีหลังบ้านค่อนข้างเยอะเพราะว่าแพนรู้สึกว่าสีผิวหรือว่าสี product เนี่ยบางทีก็ติดเขียวบ้างติดชมพูบ้าง แล้วตอนนั้นน่ะบอกตรงนะครับความรู้เรื่องการแก้สีไม่ค่อยเยอะ มันก็เลยทำให้แพนรู้สึกว่าเฮ้ยงั้นเราแก้ที่ต้นตอดีกว่า ก็เลยลองขยับไฟดูนะครับเป็นรุ่นที่แบบแพงขึ้น แต่ยังไม่ใช่ Nanlite นะ เราก็ยังเจอปัญหาอื่นๆนะครับว่าแบบมันมีบางทีไฟก็ตกบ้างไฟกระพริบบ้าง สีก็ยังมีเพี้ยนอยู่บ้าง แต่ว่าก็น้อยกว่าที่เราซื้อจากแบบ Shopee Lazada แล้วเราก็ลองหาข้อมูลเพิ่ม ก็เจอยี่ห้อหนึ่งที่ก็น่าจะโอเค แต่ว่าราคามันค่อนข้างสูงเกิน budget ตอนนั้นที่เราแบบเป็นยูทูบเบอร์แล้วเราก็เพิ่งจะเริ่มเข้าวงการใหม่ๆนะครับก็มาเจอ Nanlite ที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยสเปคเนี่ยตรงความต้องการ แล้วก็ราคาเนี่ยไม่ได้สูงจนแบบเรารับไม่ไหว ก็เลยลองซื้อมาใช้ดู แล้วก็ค่อนข้างชอบ เพราะว่ามันให้สีผิวที่ดี ให้สีสินค้าที่ตรงนะครับแล้วก็ไม่เคยมีปัญหาเรื่องแบบการ overheat หรืออะไรเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นว่าแบบแพนรู้จัก Nanlite จริงๆมันก็เกินคำถามไปหน่อยนะรู้จัก Nanlite ได้ยังไง แต่ว่าก็ประมาณนี้แล้วกันครับ จริงๆเนี่ยคำถามข้อนี้แพนเหมือนจะแอบตอบไปในข้อที่แล้วแล้วนะว่าแบบเรามี pain point อะไรบ้าง แต่ว่ามาขยายความอีกทีแล้วกันนะครับ แต่ก่อนเนี่ยแพนเคยคิดว่าการที่เราจะมีไฟสตูดิโอเนี่ยมันไม่จำเป็น เพราะว่าเราแค่ต้องการให้สีมันสว่างก็พอ ไฟบ้านก็สว่างอยู่แล้วยก iPhone ขึ้นมาก็ดูหน้าชัดดีนะครับ แต่ว่าพอเป็นไฟบ้านที่อยู่ด้านบนเนี่ยปัญหาที่เจอก็คือใต้ตาเราจะดำครับแบบเป็นตาแพนด้าอะไรอย่างนี้ ก็เลยเริ่มที่จะมองหาไฟสตูดิโอเสร็จปุ๊บเราก็เจอปัญหาว่าถ้าเกิดเป็นไฟที่ราคาอาจจะไม่สูงมากราคาถูกหน่อยเงี้ยมันสว่างก็จริง แต่ว่ามันมีปัญหาเรื่องสีมันเพี้ยนครับพอสีเพี้ยนเราต้องมาแก้สมมติว่าสีผิวมันติดเขียวเป็นแก้ให้ปกติ สีสินค้าก็ติดอีกนะครับมันก็กลายเป็นว่าเราต้องมานั่งเหนื่อยกับกระบวนการด้านหลังทีหลังนะครับ ทีนี้พอแพนซื้อ Nanlite มาเนี่ยปัญหาเนี่ยเราไม่เจอแล้ว สีเราตรง สินค้าเราตรง แล้วก็เรื่องของการไฟกระพริบ หรือไฟตกหรือชิป overheat เนี่ยไม่เคยเจอเลย แพนมองว่าการที่เราลงทุนในไฟที่มีคุณภาพสูงอ่ะมันดีกับตัวเรา แล้วก็ถ้าเกิดยิ่งใครที่ทำงาน production อย่างแพนอย่างเงี้ยรับงานจากลูกค้า การที่เรามีไฟที่เราสามารถเชื่อมั่นได้ตอนที่เราไปทำงานจริงๆอ่ะมันค่อนข้างดีตรงที่ว่า เขาซื้อความเชื่อใจจากเรา การที่เราไปทำงานแล้วเราไม่ต้องมานั่งแบบ อ๋อพี่ครับไฟผมตกครับ พี่ครับไฟผมขาด พี่ครับไฟผมกระพริบอย่างเงี้ย มันดูไม่โปรไง เพราะฉะนั้นน่ะหลังจากแพนใช้ Nanlite มาเนี่ยชีวิตแพนก็แบบง่ายขึ้นอ่ะ เราไม่ต้องทำ post processing เยอะมาก เราสามารถสบายใจกับเรื่องไฟได้ เราก็ไปเครียดกับเรื่องเสียงเรื่องกล้องแทน ถือว่าดีมากๆหลังจากที่เปลี่ยนมาใช้ Nanlite ครับ โอ้โห คุณจะถามคำถามนี้ผมจริงเหรอ อุปกรณ์ที่ใช้นี่เยอะมากนะ เหมือนเป็นอีกหนึ่งสาขาของ COB เลยก็ได้นะครับ เริ่มแรกจาก Forza 300 ก่อน อันนี้เป็นตัวที่ตอนนั้นเนี่ยยังไม่ออก FS เลยนะครับ แล้วก็พอออก FS มาเนี่ยแพนก็ซื้อ FS 300 FS 150 นะครับ แล้วก็ก่อนหน้านั้นก็มีซื้อ Forza 60 มา 2 ดวงด้วย แล้วก็มีPower Tube 15C 2 แท่งนะครับ แล้วก็ Power Tube 6C 2 แท่ง ซึ่งก็ได้ใช้ประโยชน์เยอะมาก ๆ เพราะว่ามันมีแบตในตัวนะครับ แล้วก็มีขนาดเล็กเปลี่ยนสีได้ด้วยนะ ซึ่งจริงๆ ตอนแรกเนี่ยทีมงานบอกว่าจะ insert ไฟทุกดวง อาจจะไม่มีครบทุกดวงนะ ก็ยอมให้ทีมงานเขาหน่อยนะ มันเยอะจริงๆ แล้วก็ห้องผมมันก็ไม่ได้ใหญ่มากนะ เรามาต่อดีกว่า ไฟผมอะมีประมาณเท่านี้ อ๋อ มี Compact 200B ครับ เนี่ยไฟ 200B ผมก็ตั้งอยู่ตอนนี้ แต่ว่าตอนนี้ไม่ได้ใช้ ส่วนตัวแพนมองว่ามันก็ยังขนาดไม่ใหญ่พอเท่างานบางงานที่แพนต้องใช้อย่างการถ่ายแบบ headshot อย่างเงี้ยแพนก็รู้สึกว่าแพนใช้ parabolic มันสบายใจกว่านะครับ ซึ่ง Compact 200B เนี่ยแพนใช้ถ่ายแบบสินค้าเล็กๆ ที่แบบว่าแพนอยาก set up เร็วๆ เช่นแบบถ่ายเครื่องสำอาง ถ่าย product ต่างๆนะครับ แล้วก็มาที่ modifier แพนก็จะมี parabolic 120 เซนนะครับ ก็ตอนนี้ใช้อยู่ 120 เซนมันก็ทำให้แบบหน้าเรามันนุ่มเพราะว่าไฟดวงมันใหญ่มากนะครับ แล้วก็ parabolic 90 เซนมีอีก 2 อัน เป็นสมัยก่อนที่แบบเราพยายามจะทำไลฟ์อะไรเงี้ยเราก็ตั้งแบบให้มัน symmetrical กันอะไรอย่างงี้นะครับ แล้วก็มี softbox ที่เป็นสี่เหลี่ยม อันนี้ก็ไว้ถ่ายแบบรีวิวสินค้าที่เรานั่งบนโต๊ะ การที่มี softbox สี่เหลี่ยมที่เป็น strip box เนี่ย มันก็ทำให้ไฟมันไปทั่วถึงโต๊ะมากขึ้น แล้วก็มี modifier อื่นที่เป็น Fresnel นะครับ ทั้งของเป็น Bowens Mount แล้วก็เป็น Bowens S Mount นะครับ Bowens Mount กับของ Forza 60 Bowens ตัวเล็กนะครับ แล้วก็จะมีน่าจะหมดแล้วนะ นึกไม่ออกแล้ว หมดแล้วกันทีมงานบอกหมดเถอะจะได้ไม่ต้อง insert แล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นสินค้า Nanlite ที่ผมมีทั้งหมดครับ เอาละครับ จบคลิปแล้วไม่รู้ว่าจะกี่นาที แต่ว่าก็ขอบคุณทาง NanliteThailandByCOB Media มากๆนะครับ ที่มาสัมภาษณ์ช่องเล็กๆ แบบผมนะครับ ถ้าใครฟังมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ย ก็ยังไงฝากไปกด subscribe ให้กับช่อง Prepan แล้วก็อย่าลืมช่องแบร์ไต่ด้วยนะ สุดท้ายถ้าเกิดใครฟังแล้วแบบรู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องลงทุนกับไฟ Nanlite สักดวงแล้วก็ลองไปซื้อได้กันนะครับที่เพจNanliteThailandByCOB Media ครับ